ตอนนี้นะคะเราก็อยู่ที่เส้นถนนปิ่นเกล้านครชัยศรีนะคะ ตอนนี้เนี่ยเรากำลังมุ่งหน้าไปพุทธมณฑลสาย 7เพื่อที่จะไปวัดหอมเกร็ดนะคะ ที่เขาว่ากันว่ามีก๋วยเตี๋ยวลุงตาต้อที่ให้หมูเด้งเยอะมากๆจากบ้านตาต้าเนี่ยไปร้านก๋วยเตี๋ยวเนี่ยนะคะ ก็ใช้เวลา 25 นาทีค่ะ ไปกันเลย
TATAR_papai
พอเห็นปตทนะคะ ทุกคนก็ต้องกลับรถนะคะ ไม่ได้ แล้วมันก็จะสวนกันนะรถมันก็จะสวนกัน เราก็จะเห็นป้ายโรงเรียนวัดหอมเกร็ดแล้วเราก็เลี้ยวเข้าไปเลยนะคะ
โอเคนะคะทุกคนตอนนี้เนี่ยเราก็ถึงที่วัดหอมเกร็ดแล้วอาม่ามาเนี่ยก็คือจอดรถได้สบายเลยอาม่าเขาบอกกันว่าก่อนจะถึงร้านตาต้อเนี่ยมีร้านกาแฟด้วยที่เขาว่ากันว่าใครมาเนี่ยก็คือต้องมากินร้านกาแฟ นี่ร้านกาแฟอาม่าอยากกินอะไรไหมสวัสดีค่ะ
ค่ะ
อุ้ยอาม่าเขามีหม้อต้มอย่างนี้ด้วยเขาเรียกว่าอะไรคะอันนี้
อันนี้หม้อ moka pot ค่ะ
มอคก้าพอตมา
เป็นกาแฟหม้อต้มค่ะ
อ๋อเป็นกาแฟหม้อต้ม
โทษนะคะ
เขาว่ากันว่าถ้ามาตาต้อเนี่ยก็คือต้องมาแวะกินกาแฟร้านนี้ใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
ใช่
อยู่ค่ะ
แล้วถ้าหนูขอขึ้นไปลองต้มได้ไหมคะ โอเค ต้มกาแฟกัน
ใส่แว่นได้ไหม
นี่ค่ะ
จะทำเลยใช่ไหมลูก
ใช่
จริงจะต้องต้มน้ำร้อนก่อนนะแล้วก็เราก็ใส่กาแฟตรงนี้ค่ะ เห็นไหม แล้วก็ใส่ไปค่ะแล้วก็ปิดฝาใส่เตาแบบนี้
อันนี้เหยียบลงมาเลยใช่ไหม
เลยจ้าอย่าเดือดร้อนนะเทใส่แก้วเลย
อืม
อันนี้เอาช่อดอกมะพร้าวใช่ไหม
อืม
แข็งเต็มแก้วแก้วนี้ท่าทางจะอร่อย
เต็มแล้ว
มากๆเทกาแฟเลยลูก เบาๆเลย นั่นแหละ
เดี๋ยวไปเป็นคนชงกาแฟได้เลย
ว้า ว
โอ้ยโหน่ากินมากๆมันเป็นสองชั้น <laughs> สองสีเลย
น้ำช่อดอกมะพร้าวค่ะ
ค่ะอันนี้เป็นอเมริกาโน่
น้ำช่อดอกมะพร้าว
น้ำช่อดอกมะพร้าวนะคะก็ใครที่ผ่านมา
ค่ะ
ที่จะมากินก๋วยเตี๋ยวตาต้อก็สามารถที่จะแวะร้านพี่
บ้านน้ำค่ะบ้านน้ำกาแฟสด
บ้านน้ำนะคะบ้านน้ำกาแฟสดโอเคค่ะก็ขอบคุณพี่แพมมากเลยนะคะ ว่าที่ให้หนูเนี่ยได้ลองชงกาแฟขอบคุณมากๆเลยค่ะบ๊ายบาย
ขอบคุณค่ะ จ้ะ จ้าขอบคุณค่ะบ๊ายบาย
กำแน่นนะ จะไปยังไปซื้อกาแฟเสร็จแล้วเราก็ไปร้านก๋วยเตี๋ยวลุงต้อกันเลยค่ะไป นี่นะคะพอเดินมาแล้วเนี่ยเราก็จะต้องเดินมาตรงนี้ตรงที่ท่าน้ำตรงนี้นะคะแล้วร้านลุงต้อเนี่ยก็จะอยู่ตรงนู้นก็คือเดินไปได้เลยนะคะ
ที่ลุง
น้ำขายพวกน้ำมะพร้าวอะไรอย่างนี้นะคะ แล้วแต่เราก็จะถึงร้านแล้วร้านตาต้ออยู่ตรงนู้นนะม่าเป็นไงบ้างอะม่า
บรรยากาศดี อ่ะร้านอย่างนี้อาม่าชอบ
ใช่อาม่าชอบเพราะว่ามันเป็นร้านที่ไม่ได้หรูเกินไป
มันเป็นบรรยากาศดีมีแม่น้ำมีอะไร คนกินกันเยอะแยะกินกันเยอะแยะเลย
ให้ อาหารปลาได้ด้วยนะทุกคนแล้วเขาไม่ได้มีเมนูมาให้บนโต๊ะนะคะ ก็คือทุกคนเนี่ยจะต้องมานั่ง มาจดตรงนี้กัน เขียนบิลแล้วก็เขียนชื่อตัวเองนะคะไปบอกเป็นชื่อนะคะ ไม่ได้บอกเป็นเลขโต๊ะนะ เขียนชื่ออย่างนี้แล้วก็ไป เราไปหาตาต้อกันเพื่อที่จะไปสอบถามประวัติ หรือว่าข้อมูลนะคะ ให้เพื่อนๆได้รู้กัน สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
มาจากรายการ TATAR_papai นะคะหนูขอสัมภาษณ์อะไรสักนิดนึงได้ไหม
ครับ
แล้วหนูจะลงไปคุยกับลุงยังไง
ได้
หนูจะลงไปคุยกับลุงยังไงเนี่ย
ในเรือไง
ลงไปได้เลยใช่ไหม
ได้
ได้โอเคไปลงเรือกัน
ไอโฟน
ไปลงไป ลงได้เลยใช่ไหม
ได้ลงได้เลย
โอเค
นั่นแหละยืนกลางลำก็ไม่โค้งแล้ว
โอเค หนูขอนั่งตรงนี้นะคะ
เข้ากล้อง เนี่ยไป
ไป
<laughs> ต่อ จดมาเลยครับบนโต๊ะแดงเลย
ทุกคนตาต้องานยุ่งมากๆโอเคตาต้อหนูขอถามอะไรหน่อยตาต้อเนี่ยมาแบบมาตั้งร้านเนี่ยตั้งแต่กี่โมงอะคะ
ได้ 9 โมง
9 โมงแล้วเวลาปิดร้านนี่ปิดกี่โมง
ประมาณ2 โมงครึ่ง
ปิดประมาณ2 โมง
บ่าย 2
ตาต้อขายชามแล้วเท่าไหร่ราคาไงบ้างอะคะ
เริ่มต้น3 4 5
3 4 5 30 40 50
ใช่
อ๋อ แล้วทำไมตาต้อถึงขายราคานี้ด้วยปริมาณหมูเด้งที่มันแบบเยอะขนาดเนี้ยค่ะ
เอามันเอามัน
เอามันขายเอามัน
<laughs>
<laughs> ขายเอามันทุกคนว่าตาต้อเนี่ยตักหมูเด้งไม่ยั้งเลยนี่จริงไหม
จริง
จริงตักแบบตักไม่หวงหมูเด้งเลยต้อเนี่ยใช้หมูเด้งประมาณกี่โล
ไม่ห่วง
วันหนึ่ง
วันเสาร์อาทิตย์อ่ะ60-70
โอ้60-70 โลเลย
วันธรรมดาแค่40
อ๋อแล้วแต่ละเมนูเนี่ยลุงต้อแบบมีสูตรแบบแตกต่างกันไหม
ไม่แตกต่าง
ไม่แตกต่างเพราะว่า
น้ำไม่น้ำอย่างเดียว น้ำไม่น้ำอย่างเดียว
น้ำไม่น้ำเดี๋ยวผ่ามไม่ใช่
<laughs>
ไม่ใช่ก็คือตาต้อเนี่ยก็คือแต่ละสูตรก็คือไม่เหมือนกันแต่ละแบบไม่เหมือนกัน
มันก็ใส่ไปอย่างนั้นเนี่ย
ใส่ไป
มันก็เหมือนกันทุกวัน
อ๋อ
เราก็ใส่พวกกระดูกพวกรสดีพวกอะไรพวกเนี้ยน้ำกระเทียมก็แค่นั้นแหละ
แล้วแบบ วันหนึ่งเนี่ยคนแบบเยอะมากไหมอะคะ
ก็ถ้าวันธรรมดาน่ะเขาจะมาประมาณช่วง10 โมงกว่า
อ๋อปกติลุงตื่นกี่โมงอะ
ตี 3
แล้วมาถึงนี่กี่โมง
9 โมง
ลุงมาถึง9 โมงแล้วขาย9 โมงมันจะทันเหรอลุง
เราก็ต้องบอกลูกค้าไงว่าเปิด9 โมงแต่จริงเรามา8
อ๋อเปิด9 โมง
โมงครึ่ง
อ๋อ
แต่ถ้าเสาร์อาทิตย์เขาจะมาแต่เช้าอย่างนี้เลย
อ๋อเสาร์อาทิตย์ก็คือมาแต่เช้าเหมือนวันนี้เลย
ใช่ลูกค้าเขารู้ไง
อ๋อเขารู้
เขาต้องมาจองก่อน
แล้วเวลาแบบเขามาสั่งอาหารอย่างเงี้ยใครเป็นคนยื่นบิลให้ลุงต้ออะไร
ก็ลูกค้าเขาจะจดบนโต๊ะแดงแล้วก็เขียนชื่อแล้วก็จะมายื่นที่นี่แล้วเดี๋ยวเขาจะไปรอ
อ๋อ มายื่นให้ลุงต้อเลย
แล้วเขาจะไปรอเราเรียก
ลุงต้อไม่กลัวสึนามิมาลุงต้อไม่กลัวสึนามิมาเหรอ
ไม่มี
แต่ถ้ามันมาลุงต้อไม่กลัว
ไม่กลัวกว่ามันจะผ่านแพเนี่ย
แล้วถ้าสึนามิมาเนี่ยลุงต้อจะห่วงอะไรบนเรือนี้บ้าง
นี่ไงตังนี่ไงตังนี่ไง
ตัง ลุงต้อว่ายน้ำเป็นไหม
โอ้ยเป็นตั้งแต่เกิดแล้ว
อ๋อหนูก็ว่ายเป็นนะ
นะ
เป็นนะ อาม่าไม่ใช่ว่ายน้ำอย่างนี้
ฝาก TATAR_papai ด้วยนะครับ
ค่ะ
ช่วยกดแชร์กดไลค์ด้วย
ค่ะ ขอบคุณค่ะ
ครับ
ยังไงหนูรอกินนะ
ขึ้นง่ายๆระวังโทรศัพท์นะตรงนั้นอะไรเครื่องแล้วที่มาถ่ายอ่ะอะไรเครื่องแล้วที่มาถ่ายอ่ะ นั่นแหละ
โอเคขอบคุณค่ะ
นั่นแหละ ตาต้าครับตาต้า
โอเคทุกคนก็ตามที่ลุงต้อเรียกนะคะ ก็คือถ้าเรียกแล้วก็คือมาเอามาหยิบตรงนี้ได้เลย
ต้อง
ก็คือใครที่สั่งเยอะๆก็มีถาดใหญ่ให้ใช่ไหมคะใส่ถาดเลย
ใส่ถาดเลยได้ยกง่ายหน่อย
โอ้
โอ้โหมาดูหมูเด้ง
น่ากินน่ากิน
เลย นี่ น่าสั่งไป6ชามจุกๆไปถ้าจะต้อเรียกชื่อปุ๊บก็คือยกไปได้เลย
1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15 16 17 18 19 20 20 ลูก
19 20 ลูกเนี่ย โอ้โห
เยอะมากจะกินหมดหรือเปล่าเนี่ย <laughs> นี่น่ากินมากเลย
เป็นไงมาอร่อยไหม
เดี๋ยวมายังไม่ได้กินเลยมายังไม่ได้กินเลย
อร่อยไหม
อร่อยอร่อย
มาชิมกัน
เดี๋ยวดูหมูนี่เป็นยังไง หมูเด้งดี เยี่ยม
อร่อยไหมใครที่ผ่านมานครปฐมนะคะตาต้าก็แนะนำให้มาทานก๋วยเตี๋ยวตาต้อนะคะเพราะว่าเข้าซอยมาเนี่ยนะคะ1 กิโลเมตรนิดๆเองนะคะไม่นานเลยอร่อยไหมอาม่า
อร่อย
แนะนำเลยนะคะ
บรรยากาศดี
ใช่ใครที่ชอบ TATAR_papai อีทในวันนี้นะคะก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้ตาต้าด้วยนะคะลุงต้อหนูกลับแล้วนะคะสวัสดีค่ะอร่อยมากไว้หนูมากินอีกนะคะไปเรามาชิมน้ำมะพร้าวกัน
ลาก่อนนะคะ เอาน้ำมะพร้าวให้แก้วหนึ่งค่ะ
น้ำมะพร้าวให้น้องหน่อย
นี่นะคะเขาก็จะแพ็คอยู่ในนี้ ดูทุกคนเนื้อมะพร้าวเยอะมากนี่ เนื้อมะพร้าว
นี่นะจ๊ะ ลูก
ส้มโอขายยังไงบ้างคะ
ขาวน้ำผึ้งแท้ๆของพื้นที่ส้มโอนครชัยศรีใบละ80 บาท
ใบละ80 บาทหนูเอา6 ลูกค่ะ
แพะ 6 ลูก
ได้
อันนี้ผมให้น้องทานดูว่าเป็นยังไงของแท้เป็นยังไงด้วยเป็นมันจะอร่อยหวานหอมไม่ขม
อ๋อ ขอบคุณค่ะ
ลองกินดูลองกิน
ขอบคุณนะคะ
ลองกินนี่อร่อยไหม
นี่
นี่ของแท้เลยนะไม่ขมไม่เปรี้ยวไม่เป็นไตลองกินดู
เอาให้มากก่อน
ลองกินดูของแท้เลยครับของแท้ มันจะขาวน้ำผึ้งไงเขาเรียกขาวน้ำผึ้ง
หวาน
อร่อยหวานหวาน
อร่อยมาก
ของแท้ครับไม่หลอกไม่หลอก
ไม่ขมไม่ขม แม่มาจ่ายตังค์แม่มาจ่ายตังค์ นี่ได้ของฝากกลับไป
เดินไปเดินไป
ใครที่มาก๋วยเตี๋ยวตาต้อนะคะอย่าลืมมาแวะร้านฮ่องเต้ได้นะคะบ๊ายบายค่ะคุณลุง บ๊ายบายค่ะ
เราจะกลับแล้วซื้อของเต็มมือเลย
ของฝากเต็มไม้เต็มมือเลยทุกคนแถมได้มะพร้าวอร่อยๆกับส้มโออร่อยอีกไปกลับบ้าน
อร่อยส้มโอก็อร่อย
TATAR_papai
บ๊ายบายค่ะทุกคนอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้ตาต้าด้วยนะคะสนุกไหมอาม่า
สนุก
บ๊ายบายกลับบ้าน
บ๊ายบาย อย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะคะ
ขึ้นรถสิ ขึ้นรถสิ